สวัสดีครับผมอายุธคาครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับรถราคาถูกนะครับถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับอยากนำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมกับคันนี้เป็น Honda City TYPEz เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับสภาพให้หนึ่งในร้อยได้เลยนะครับผมที่อยากนำเสนอรถรุ่นนี้นะครับเพราะว่าโฉมนะครับยังล้ำสมัยยังร่วมสมัยอยู่นะครับเอาไปใช้ถึงจะเป็นรถเก่าก็ไม่อายไม่เชยนะครับผมวัยรุ่นยังนิยมอยู่คนยังนิยมอยู่นะครับมากี่คันก็หมดนะครับคันนี้ขับมาจากกาญจนบุรีนะครับมา พุทธมณฑลสายสองนะครับระยะทางร่วมร้อยกว่ากิโล test ให้เลยนะครับไม่มีปัญหาด้านความร้อนแน่นอนเครื่องเกียร์ดีเกียร์เปลี่ยน smooth ไม่มีกระตุกนะครับผมช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับเจ้าของเดิมขายมาให้เนื่องจากเขาได้รถป้ายแดงเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ turn โชว์รูมมาจากโชว์รูม Honda ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมนี่นะฮะโดยรวมยังสวยงามนะครับสีสันสวยงามไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำสีสันโดยรวมยังสวยงามมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยภายในเป็นสีเบจเดิมจากโรงงานสภาพเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับผมนี่นะฮะ สวยงามนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันขึ้นลงได้ครบนะครับผมนี่นะฮะสวยงามมากๆนะครับเอาไปก็สามารถใช้งานกันได้เลยไม่ต้องซ่อมบำรุงอะไรให้ปวดหัววุ่นวายอีกนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายนะครับ กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบน็อตฝาท้ายไม่เคยแกะร่องเดิมเม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่แม่แรงต่างๆมีให้ครบนะครับนี่นะฮะสวยงามนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์แล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับผมนี่นะฮะ ที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งลาย ที อี สามเจ็ดด้วยครับลายวัยรุ่นยอดฮิตนะครับผมจัดใส่ล้อมาให้อย่างสวยงามนะครับไม่ได้โหลดไม่ได้อะไรนะครับแค่จัดทรงลงล้อมาอย่างเดียวอย่างเดียวนะครับสวยงามนะฮะยางดอกหนาเอาไปใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับผมซอกเซิร์กเดิมทุกอย่างอยู่ครบนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนโครงสร้างดีนะครับผมนี่นะฮะสติ๊กเกอร์เพจเพิดเดิมอยู่ครบทุกอย่างนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับภายในกว้างขวางนั่งสบายดีบอกให้เลยนะครับว่าแอร์คันนี้หนาวมากนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับ นี่นะฮะผมขับขี่มาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับมากรุงเทพก็ไร้ปัญหานะครับผมแนะนำนะครับสำหรับใครงบน้อยหารถไปใช้งานนะครับดีกว่าขับขี่มอเตอร์ไซค์กันแดดกันฝนนะครับอย่างนี้ครับฝนตกถ้าคุณใช้มอเตอร์ไซค์นะครับคุณกำเงินไปซื้อมอเตอร์ไซค์ก็ได้แค่มอเตอร์ไซค์มือสองบางยี่ห้อคันที่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองบางยี่ห้ออีกนะครับกำเงินไปพาลูกพาหลานไปโรงเรียนเนี่ยต้องตากแดดตากฝนไปนะครับ พัฒนาคุณภาพชีวิตลูกหลานให้ดีขึ้นนะครับ เอาเงินบางส่วนแค่หลักหมื่นเนี่ยมาซื้อรถยนต์ใช้งานดีกว่านะครับเสาร์อาทิตย์พาลูกเที่ยวต่างจังหวัดพาเที่ยวทะลงทะเลสบายๆนะครับไปกันได้หลายคนนะครับผมนี่นะฮะอัตราซ่อมบำรุงนะครับก็ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกแน่นอนนะครับผมประหยัดน้ำมันด้วย สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลลิตรนะครับอะไหล่หาง่ายไม่จุกจิกนะครับสำหรับใครหาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออกหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ครับเห็นแล้วรีบจับรีบจองนะครับ ราคาแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับจัดให้เลยนะครับสภาพแบบนี้เอาไปใช้งานกันได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมครับผมขอบคุณครับ